สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของค่ายบางกุ้งนะครับ
วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงคราม วัดโบราณสมัยกรุงศรี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม
ในสมัยพระเจ้าเอกทัตเดิมทีค่ายบางกุ้งเป็นค่ายทหารเรือเก่าแต่โดนพม่าบุกโจมตีทั้งสองทาง ตั้งแต่เมืองมะริดเมืองกาญจนบุรีจนถึงเมืองเพชรบุรี แต่ได้ยกทัพกลับไปต่อเรือที่เมืองกาญจนบุรี
พระเจ้าเอกทัตทราบข่าวให้เกณฑ์ทหารออกต่อสู้โดยกองทัพตั้งค่ายอยู่ที่ข้าศึกตำบลทะลุเมืองราชบุรี
ในปีพศ 2308 ทัพมังมหานรกาก็ยกตีค่ายบางกุ้งจนแตก
แล้วจึงยกไปตีเมืองนนทบุรี แตกอีกแล้วยกเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ด้านหนึ่ง จนกระทั่งกรุงศรีอยุธยาแตกในเมื่อ พศ 2310
สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินได้กอบกู้เอกราชสำเร็จในปีพศ 2310 โปรดให้คนจีนจากระยอง ชลบุรี ราชบุรี และกาญจนบุรี รวบรวมพลมาตั้งเป็นกองทหารรักษาการที่ค่ายบางกุ้ง ซึ่งยังไม่มีทหารรักษาการหลังจากที่พม่ากรุงศรีตีแตกค่ายนี้จึงเรียกว่าค่ายจีนบางกุ้ง
ต่อมาพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคะนหุตซึ่งฝักใฝ่อยู่กับพม่าในสมัยพระเจ้าไปทูลพระเจ้าอังวะถึงข่าวการตั้งตนเป็นใหญ่ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้ามังระจึงให้มีท้องตาสั่งแมงกี้มัน มารยา เจ้าเมืองถวายคุมกำลังให้มาตรวจดูสถานการณ์ในอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเดิม พระยาถวายจึงส่งโกมังเป็นกองทัพหน้าคุมพล 3,000 นาย เข้ามาทางเมืองไทรโยคเมื่อฤดูแล้งปลายปี พุทธศักราช 2310 ครั้นถึงบางกุ้งเห็นค่ายพม่าจีนของพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งอยู่ พระยาถวายก็ให้กำลังล้อมไว้ กรมเมืองสมุทรสงครามบอกเข้ามายังกรุงธนบุรี
ตามพงศาวดารกรุงธนบุรีกล่าวว่า พระเจ้าตากสินทรงทราบข่าวข้าศึกด้วยความโปรดให้พระยามนตรีบุญมาจัดกองทัพเรือ 100 ลำเศษพร้อมด้วยศาสตราวุธ มายังค่ายบางกุ้ง พระยามหามนตรีคาดการณ์ว่าค่ายบางกุ้ง ล่อแหลมกำลังจะแตกอยู่แล้ว จึงรีบเดินทัพเข้าโจมตีพม่าที่ล้อมค่ายบางกุ้งไว้ฉับพลัน ในตอนเรียกประชุมนายทัพนายกองเพื่อปลุกใจและบงการเข้าตีนั้นได้กล่าวว่า ถ้าข้าไปช้าอีกวันเดียวค่ายบางกุ้งจะแตกและขวัญทหารไทยจะไม่มีวันฟื้นคืนได้ การรบ ทุกครั้ง อยู่ที่ขวัญและทหารกำลังใจ ถ้าไทย แพ้อีกครั้ง พม่าจะฮึกเหิมไทยจะครั่นขามและกู้ชาติไม่สำเร็จ จะรักษาค่ายบางกุ้งไว้ให้ได้ในครั้งนี้ ได้ชื่อว่าท่านทั้งหลายได้ช่วยขวัญของไทยและในการรบครั้งต่อไป
โบสถ์ปกโพนะคะ จุดเด่นความสวยงามของวัดบางกุ้ง ที่แตกต่างจากวัดอื่น ก็คือโบสถ์ปกโพโบสถ์ของวัดถูกต้นไม้สี่ชนิดปกอยู่ได้แก่ต้นโพต้นไทรต้นไกรและต้นกล้า ถือว่าเป็นโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยและคาดว่าน่าจะมีอายุราวกว่า 200 ปีเลยทีเดียว
อีกทั้งโบสถ์ไม่มีช่อฟ้าใบระกาตามแบบวัดทั่วๆไป รากไม้เหล่านี้จึงเป็นตัวช่วยยึดให้โบสถ์ยังคงรูปร่างได้น่าอัศจรรย์เลยทีเดียวเชียว นอกจากนี้นะคะ หน้าบันยังมีลวดลายพันพึกลายสา ประดับด้วยเครื่องถ้วย ซึ่งเป็นลักษณะของสมัยศิลปะกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ต่อมาพระวินัยธรได้ฟื้นฟูวัดบางกุ้งร่วมกับประชาชนจนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาขึ้นมาอีกครั้ง ผู้หญิงแต่งกายชุดไทยโบราณปรากฏในนิมิตและได้บอกว่าเป็นองค์หญิงพระนามว่าองค์หญิงมณฑาทิพย์หรือจันเจ้า ต้องการให้สลักรูปองค์หญิงจากไม้ต้นโพซึ่งมีอายุประมาณ 100 ปี โดยขอร้องให้แกะสลักทั้งองค์ หลังจากนั้นท่านได้ปรึกษา หารือญาติโยมและหาช่างแกะสลัก โดยนายช่างคิดราคาค่าแรง 80,000 บาทถ้วน เมื่อตกลงราคากันแล้วช่างจะลงมือแกะสลักกลับไม่รู้ว่าจะแกะสลักเป็นรูปองค์แบบใด เพราะไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาองค์หญิงมณฑาทิพย์มาก่อน จึงทำให้แกะสลักออกมาไม่ได้
เมื่อปีพ.ศ. 2531 บริเวณวัดเป็นป่ารกร้างพระวินัยธรองอาจอริโย ได้เดินธุดงค์มาบริเวณวัดบางกุ้งปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ข้างอุโบสถหลวงพ่อนิลมณีหรืออุโบสถกกโพท่านได้เดินสำรวจบริเวณวัดจึงทราบมาบ้างว่า วัดนี้เคยเป็นค่ายทหารจีนบางกุ้งเมื่อสมัยกรุงธนบุรีและราชธานีมาก่อน ยามดึกขณะเจริญกรรมฐานมักจะเกิดนิมิตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งชุดไทยโบราณมากราบไหว้หลวงพ่อนิลมณีหน้าอุโบสถปกโพเป็นประจำ มีลักษณะผอมสูงผมยาวใบหน้างดงามแต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร ต่อมาไม่นานเสาคานที่หน้าอุโบสถตกหล่นลงมาพิงอยู่ข้างอุโบสถคืนนั้นเองท่านได้เห็นนิมิต เห็นผู้หญิงชุดไทยคนเดิม เดินมาบอกให้นำไม้ท่อนนี้มาวางไว้หลังอุโบสถแล้วสร้างศาล ท่านพระวินัยธรให้ชาวบ้านช่วยกันนำไม้มาวางไว้หลังอุโบสถแล้วสร้างศาลให้ตามคำขอร้องและได้นำท่อนไม้นั้นมาแกะสลักเป็นรูปหน้าผู้หญิงไม่มีแขนขาไว้ภายในให้ชื่อว่าศาลนางไม้เจ้าจอมผู้คนให้ความเคารพนับถือกันมากเพราะมีความศักดิ์สิทธิ์แสดงอภินิหารแก่ผู้คนอยู่เสมอ
ต่อมาพระวินัยธรได้ฟื้นฟูวัดบางกุ้งร่วมกับประชาชนจนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอีกครั้ง
คุณลุงอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
อยู่มา40 กว่าปี
คุณลุงรู้ประวัติเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับวัดแห่งนี้บ้างครับ
ทราบประวัติความเป็นมาของวัดก่อน นะว่าวัดบางกุ้งเนี่ยในอดีตเขาเรียกว่าวัดบางกุ้งน้อย เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา แต่พระประธานในโบสถ์ ในอดีตเขาเรียกว่าหลวงพ่อดำ เป็นพระปางมารวิชัยสร้างมาตั้งแต่ ในยุคสมัยของปลายสุโขทัย อันนี้ก็ตามที่อาจารย์พุทธศิลป์ก็อย่างสมมุติว่า หนูๆเนี่ย เรียนทางด้าน สินใช่ไหมเขาก็พามาก็มาอธิบายให้เราฟัง นะเราถึงได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ประวัติของโบสถ์ หรือว่าของวัด แต่วัดเนี้ย เมื่อหมดสิ้นจากสงครามแล้วเขาก็ปล่อยให้เป็นวัดร้าง ไม่มีพระคุณเจ้าที่จะไปอยู่ดูแลรักษาเพราะว่าวัดนี่มันเยอะมาก จังหวัดสมุทรสงครามของเรามีเพียงแค่3 อำเภอเล็กๆแต่วัดทั้งหมด ทราบไหมทั้งหมดกี่วัด
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบ
112 วัดกับ2สำนักสงฆ์ นะครับ เนื้อที่ของวัด ของตำบลบางกุ้งเนี่ยความยาว1 ตารางกิโลเมตร8 วัด เนี่ยมันจะติดกันหมดเลยนะวัดมันติดกัน พื้นที่นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่างที่ได้ นำเรียนให้ฟังแล้วว่าวัดเนี้ยเมื่อหมดสิ้นจากสงครามแล้วก็กลายเป็นวัดร้างไม่มีพระคุณเจ้าจะมาอยู่ดูแลรักษามันก็ร้างมาอยู่แบบนั้น จนกระทั่งว่า มาตั้ง ค่ายทหารเรือเก่า ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารอันนี้เราเข้าสู่ ของค่ายบางกุ้ง นะ ในการตั้ง ค่ายบางกุ้งของทหารเรือนั้น เราก็ต้องมาล่มสลายลงเมื่อตอนที่เรามาสูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองให้กับพม่า เมื่อในปีพ.ศ. 2310ก็ไม่มีใครจะมาอยู่ดูแลค่าย ก็ปล่อยรกร้างไปว่าเราเสียกรุงให้กับพม่า แต่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยคือแหกวงล้อม จาก กรุงศรีอยุธยาแหกวงล้อมของพม่าออกมา ก็เดิน ทัพไปที่ หลบเรียกว่าเหมือนกับหลบดีอะไปที่จันทบูรณ์ หรือว่าจันทบุรี นะ แล้วพระองค์ท่านรวบรวมไพร่พล ก็เรียกว่าไปตีหัวเมืองเล็กๆได้มาก็มารวมพวก ไพร่พลได้ประมาณสัก 6,000 ก็ริเริ่มในการเดินทัพ จากจันทบุรีหรือว่าจันทบูรณ์ในอดีตเนี่ยนะเดินทัพเข้าไปสู่กรุงศรีอยุธยา พระองค์ท่านสู้รบแบบกองโจร ใช้ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่7 เดือน และกอบกู้กรุงศรีกลับคืนจากพม่าได้อย่างสำเร็จ หลังจากนั้นแล้วพระองค์ท่านก็ได้นำกำลังทหารที่เหลือรอดชีวิต ล่องเรือมาตามลำน้ำเจ้าพระยาตั้งปฏิภาณแน่วแน่ว่า เราแจ้งที่ไหนจะตั้งกรุงที่นั่น อย่างที่เราทราบกันนะกรุงธนบุรีนะ วัดอรุณ นะที่พระองค์ท่านได้มา ตั้ง แล้วก็สถาปนาปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ ในวันที่ 28 ธันวาคมปีเดียวกันนั่นแหละ 2310 นะบางคนจะไปเข้าใจกันผิดเยอะ นะ ว่าเป็นวันที่พระองค์ท่าน ตายเอาคือของชาวบ้านเราก็ว่าตายใช่ไหมมันผิดไป วันที่พระองค์ท่านสถาปนาปราบดาเกิดขึ้นของราชกรุงธนบุรีในวันที่ 28 ธันวาคม 2310 ค่ายบางกุ้ง ซึ่งมาเป็นค่ายร้าง และเป็นชัยภูมิที่เหมาะ สำหรับการจัดตั้งค่าย เพื่อจะใช้ทางพม่าในการเดินทัพของพม่าการเดินทัพนั้นจะต้อง ผ่านกาญจนบุรีผ่านจังหวัดราชบุรีทางบกทางเรือทางเรือก็จะผ่านแม่น้ำแม่กลอง นะข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำแม่กลอง ฉะนั้นแล้วพระองค์ท่านจึงให้ออกหลวงยาเสนาสมุทรหรือว่าใต้ขุนเจียม นำลูกเรือสำเภาพี่น้องชาวจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยบ้างปะปาย มาอยู่ดูแลรักษาค่ายตรงนี้เอาไว้เพื่อเป็นการใช้กับพม่า เมื่อมันได้ทราบข้อมูลการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยมันก็ลองอย่างเตือนด้วยการที่ว่า เดินทัพมา เพื่อจะเข้าตีกรุงธนบุรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับขอโทษที่รบกวนนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อเบียร์ครับชื่อแพร ทำไมพี่ถึงมากราบไหว้ที่โบสถ์แห่งนี้ครับ
ก็เคยมาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้
อ๋อ
สมหวังก็เลยมาไหว้อีก
ครับแล้วพี่นะครับ
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยเนาะ
ครับ
มาขอพรแล้วก็ได้ตามที่หวัง
ไม่ความหวังเลยก็คือ ที่อะไรไว้ก็ได้
ครับ
แล้วเดินทางมาจากไหนอะไรยังไงครับ
ก็ พักอยู่ที่ตรงดำเนิน
ดำเนิน
ไม่ได้ไกลจากที่นี่มาก
ครับราชบุรีครับ แล้วทีนี้เนี่ย คือที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณต้องการมากแค่ไหนหรือว่า ดีแค่ไหนที่คุณมาทำไมถึงต้องมาบ่อยหรือว่าอะไร
ถามว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าก็เล่าต่อๆกันมาอย่างเงี้ยก็ลองมาดูมาไหว้ก็ได้ตามที่ต้องการอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเชื่อก็เลยมาไหว้บ่อย
มันก็มีความเชื่อต่างใช่ อ๋อครับแล้ว เคยเจอพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร มีที่เคยเจอบ้างบอกครับ
ถามเจอไหมไม่ได้เจอค่ะแต่ว่า
เคยมาพวกตอนดึกๆกลางคืนมาไหว้
ไม่เคยเลย
มากลางวันหมดเลยเนาะ พี่ครับ
ครับมาแต่กลางวันมาด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ครับครับ